สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาลองดาวน์โหลดประวัตินะคะ หรือว่าข้อมูลการทำธุรกรรมการเงินในบัญชี Wise ของคุณนะคะเผื่อคุณต้องการแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าไฟล์ Excel อะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้เนาะหรือเอาไปส่งให้ใครประเมินอะไรก็ตาม หรือว่าดูรายละเอียดประวัติการทำธุรกรรมของคุณนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นการรับการโอนนะคะก็จะมีอยู่นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกัน หน้าแรกนะคะก็คือให้คลิกที่สกุลเงินบาทก็ได้หรือว่าในโซนหน้าแรกที่คุณจะเห็นคำว่า transaction ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็คือหมายถึงการทำธุรกรรมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะที่ขึ้นให้เราเช็คได้ในเบื้องต้นนะเนาะว่าวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ทำอะไรไปบ้างโอนรับอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์เนาะเผื่อนำไฟล์เนี่ยไปใช้ไปส่งต่อนะคะ ตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ ให้คุณคลิกเข้าไปเลย พอคลิกแล้วนะคะ คุณจะเห็นนี่เราจะมาดาวน์โหลดกัน เขาก็จะมี พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็เนี่ย ซี เอส วี เนี่ยนะคะ เราจะมาคลิก พี ดี เอฟ ก่อนอันนี้เนาะเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็มาที่ดาวน์โหลดคลิกเข้าไป ทุกครั้งเลยนะคะ เราจะต้องกรอกรหัสก่อนเพื่อ confirm รหัสก็คือรหัสที่เราใช้เข้าบัญชี Wise นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เขาก็เลยจะต้อง request หรือว่าขอให้เรากรอกรหัสทุกครั้ง พอกรอกเสร็จก็คลิก Done แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็จะทำการดาวน์โหลดแบบนี้เนาะ พอดาวน์โหลดแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ได้แหละไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ว่านี่คือประวัติการทำธุรกรรมนะคะ อย่างอันนี้ช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆ แล้วก็คลิกดูรายละเอียด หรือคุณต้องใช้รายละเอียดเนี้ยเผื่อแบบส่งไปให้ใครเช็คดูอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้เลย อ่า อันนี้คือ พี ดี เอฟ ทีนี้เรามาลอง เอ่อ ซี เอส วี แบบนี้บ้างนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะคะ เช่นเคยค่ะ กรอกรหัสก่อน แล้วก็คลิก Done แล้วเขาก็จะดาวน์โหลดให้เราเลย ก็จะได้เป็นนี่นะคะ เป็นไฟล์ Excel แบบนี้ค่ะ เปิดดูสิคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ ถ้าคุณสามารถแบบลองค่อยๆอ่านดู มันอาจจะดูแบบซับซ้อนนิดนึงนะคะ หรือบางคนเชี่ยวชาญ Excel คุณก็อาจจะเข้าใจได้ง่ายมากขึ้น เขาก็จะมีประวัติข้อมูลวันที่เพื่ออะไรกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นการดาวน์โหลดประวัติการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ จากบัญชี Wise ของคุณ เผื่อนำไปใช้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชม ฝากติดตามช่องแล้วก็วิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ